เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Toyota Corona นะครับ คันนี้ปี 94 ครับ เป็นรถรุ่นนิยมนะครับ คันนี้ก็คนใช้เยอะนะครับ คนนิยมหาซื้อกันเยอะครับ ราคา 46,500 บาทนะครับ เป็นรถบ้านพร้อมใช้งานครับ เครื่องดีไม่ไอไม่ควันนะครับ เกียร์ออโต้ รถไม่ติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มี ABS ครับ ดิสเบรค4ล้อ แอร์เย็นเพลงเพราะ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ ภาษีไม่ขาด ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้อยู่โคกสูงโคราชเนี่ยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ เกียร์ออโต้ครับ มีเครื่องเล่นเสียง หน้าต่างไฟฟ้านะครับคันนี้ ภายในสวยสะอาดทั้งหน้าหลังเลยนะครับ สีสันก็ตามในรูปนี้เลยนะครับ ก็มีซีดมีด้านนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ